หนูขอนั่งร้องเพลงได้ไหม
เอาเก้าอี้ไหม
เอาเก้าอี้ไหม
ร้องเลยไหมท่อนนี้
ขอบคุณครับ นอนเลยไหม ไม่เห็นนั่งนะเฉยๆขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับ เพลงช้านะฮะเพลงแรกมาก่อนเลย นะครับกับเพลง ยอมตายเพราะน้ำตาครับ ยังจมูกโล่งอยู่ครับ คุณแม่ลองยิงฉุบไปดูนะฮะใครชนะให้ก่อน นะครับ โอเคยืนแล้วนะแม่นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับให้กระเช้ามาด้วย โอเคครับ
เดินมาไม่ไหวต้องขออภัยด้วยครับ
เดินมาไม่ไหว โอเคครับมา ขอบคุณครับได้
ผมบอกว่าน่าดีใจ
อ๋อ ไม่อยู่พี่ ไม่ครับ ได้ครับท่านเราเพลงช้าหน่อย เพลงช้านะฮะ ยอมตายเพราะน้ำตาครับฝากเก็บไว้ให้หน่อย